บทที่ 7 คุณกล้าไหมเชนอยู่อัน เมื่อระบบเปิดห้างสรรพสินค้าสไปในขณะนี้ที่แม่น้ำต้นน้ำห่างไกลสุดขอบในดินแดนรกร้างบรรพบุรุษของตระกูลเชนมองมาที่เขาอย่างไม่เชื่อสายตาม่านน้ำถูกควบแน่นด้วยพลังเวทมนต์ ภายในม่านน้ำคือเมืองอมตะของตระกูลเฉินที่ถูกทำลายล้างซึ่งขณะนี้ได้ถูกทำลายลงเกือบหมดและแม้แต่ซากปรักหักพังของเมืองก็ไม่อาจพบได้ เป็นไปได้ยังไงใครทำบรรพบุรุษของตระกูลเชนนองเลือดและมีเจตนาฆ่าในดวงตาของเขาและความโกรธที่ไม่มีที่สิ้นสุดในอกของเขาทำให้แม่น้ำทั้งสายแผดเสียงและการบังคับขู่เข็ญที่น่าสะพรึงกลัวและไร้ขอบเขตยิ่งขึ้นไปอีกกลิ้งโลกการขาดแคลน ด้วยนิ้วที่เกรี้ยวกราดเขารีดม่านน้ำทั้งหมดอย่างรวดเร็วและทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่นานก็ปรากฏขึ้นในนั้นร่างของเฉินหยวนถูกเปิดเผยเขาเดินจากด้านนอกทางผ่านทั่วเมืองนางฟ้าทั้งหมดด้วยอากาศแห่งการสังหารเทพเจ้าและปีศาจสังหารเสียนเวยตระกูลเชน 3,000 คนทำลาย Chaos General ด้วยเสียงคำรามและระเบิดห้องโถงบรรพบุรุษทั้งหมดและ100ด้วยฝ่ามือเดียวที่อยู่เบื้องหน้าความโกลาหลทันใดนั้นก็เผยให้เห็นถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมมันคือหมัดที่ถล่มภูเขาและแม่น้ำทำลายทุกสิ่งและทำลายแห่งความโกลาหลเฉินเฟิงมีเพียงรังสีของวิญญาณที่เหลือภาพที่ทำลายโลกนี้มาจากการเผาไหม้ของความโกรธอันไร้ขอบเขตของเชนยูอันและมันแสดงให้เห็นอย่างเต็มที่ในสายตาของบรรพบุรุษของเชนแฟมิลี่เซน ร่างกายของเขาเริ่มสั่นและใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวอย่างมากเจตนาฆ่าอย่างมหึมาอย่างกระทันหันนี้ไม่น้อยกว่าที่เชนลูโอลีถูกดูดเลือดที่วุ่นวายเมื่อเชนยูอันกลับมาโอเคเฉินหยวนอะไรวะเฉินหยวนเจ้ากล้าที่จะสังหารดินแดนของฉันที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ในเมืองนางฟ้าและทำลายเด็กที่วุ่นวายที่ผู้เฒ่าได้ฝึกฝนมาตลอดชีวิตหรือไม่ผู้เฒ่าต้องทำลายเจ้าเสียงคำรามและเสียงคำรามที่เฉียบขาดและรุนแรงของเอเวสสัมผัสของสีแดงเข้มก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาในทันใดมันเป็นสัญลักษณ์ขนาดเท่าฝ่ามือซึ่งขับพลังปราณของนายเนเตอร์ผ่านร่างกายและมันก็ยิ่งเหมือนม่านตาในแนวตั้งแปลกๆไร้ขอบเขต คำสั่งสังหาร900วันเนเตอร์เปิดบรรพบุรุษของตระกูลเฉินคำรามอย่างดุเดือดและทุ่มพลังทั้งหมดของร่างกายเขาลงไปอย่างบ้าคลั่งแต่ในชั่วพริบตาโทเค็นก็กลิ้งทะลวงท้องฟ้าหนีเข้าไปในพายุเฮอริเคนสีดำและหายตัวไปนอกเมืองนางฟ้าที่ถูกทำลายในบริเวณตอนล่างของดินแดนรกร้างหลังจากที่เฉินหยวนได้ยินระบบแจ้งดวงตาของเขาก็สั่นไหวและเขาก็พูดทันทีว่าน้ำแหลมทั้งหมดดีงอขอแสดงความยินดีกับโพสต์สำหรับเกมที่ประสบความสำเร็จซึ่งทั้งหมดได้รับการเผยแพร่ในพื้นที่ระบบแล้ว เฉินหยวนไม่ลังเลและดึงเทคนิคของการเข้าใจดวงตาศักดิ์สิทธิ์โดยตรงตามชื่อของมันทักษะเวทมนต์นี้สามารถแยกแยะการมีอยู่ของทุกสิ่งรวมถึงขอบเขตความแข็งแกร่งของผู้อื่นทักษะเฉพาะของการฝึกฝนและอื่นๆหลังจากนั้นเฉินหยวนโบกแขนเสื้ออีกครั้งดึงยาเม็ดโชคลาภจากราชาศักดิ์สิทธิ์และกลืนเข้าไปในท้องของเขา ทันใดนั้นเสียงคำรามของมังกรหลามก็ปรากฏขึ้นในร่างกายของเฉินหยวนรัศมีอาณาเขตของเขาเริ่มไต่ระดับอย่างดุเดือดสวรรค์ทั้งสี่ของนักบุญคิงสวรรค์ทั้งห้าของนักบุญคิงนักบุญคิงหกสวรรค์นักบุญคิงสวรรค์ชั้นเจ็ดจนกระทั่งนักบุญราชาเก้าสวรรค์ลมหายใจที่ไร้ขอบเขตคำรามออกไปโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เชนยูอันโหมกระหน่ำไปยังโลกและของเสียทั้งแปด ราชาแห่งความโชคดีศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นยาเม็ดโบราณที่หายากอย่างยิ่งในดินแดนรกร้างไม่น้อยไปกว่าการมีอยู่ของเม็ดยาเก่าคุณค่าของมันสามารถทำให้เทพเจ้าจำนวนนับไม่ถ้วนในต้นน้ำลำธารของดินแดนรกร้างกลายเป็นบ้าในตอนท้ายเชนยูอันดึง Chaos God Demon Card ออกมาอีกครั้งเมื่อแสงที่อยู่ข้างหน้าเขาวาบขึ้นร่างสูงสวมชุดเกราะสีดำก็ปรากฏให้เห็นเพียงดวงตาของเขาเท่านั้น จากรูปร่างกระดูกการกระจายรูปร่างหรือแม้แต่ความแวววาวของดวงตาจะเห็นได้ว่านี่คือผู้หญิง แต่ความผันผวนที่ไหลออกจากร่างกายของเธอนั้นรุนแรงมากจนระเบิดออกเฉินหยวนใช้ดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของเขาในการรับรู้และเห็นว่าเขาเหมือนกับเซียนสวรรค์ชั้นเก้าจอมมารแห่งความโกลาหลหมายเลข3365กูอยู่เห็นอาจารย์เธอคุกเข่าโบกมือแล้วพูดเฉินหยวนพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นดึงจิตวิญญาณที่เหลืออยู่ของเฉินเฟิงพุ่งเข้าหาเฉินหอลูลี่และไปหู สำหรับการปรากฏตัวของหยกโบราณจิตใจของเฉินเฟิงสั่นเทาอย่างรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ได้เห็นรัศมีของอาณาจักรเฉินหยวนเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิดถึงก้าวสวรรค์เซียนฉากที่ทำให้มึนงงหนังศีรษะนี้เห็นทีละคนและความกลัวการโค่นล้มก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในเวลาเพียงครู่เดียวเฉินหยวนได้เห็นเชนลูโอลีที่รอคอยมานานและจิ้งจอกขาวอยู่ที่ไหนสักแห่งบนยอดเขาด้านล่าง พี่เฉินหยวนจิ้งจอกขาวตื่นเต้นและกระโดดทันทีพี่เฉินหอยวนเฉินหอลูลี่นอนอยู่บนพื้นใบหน้าของเธอซีดมากแต่การแสดงออกของเธอก็มีความสุขพอๆกันเมื่อเห็นเฉินหยวนกลับมาอย่างไรก็ตามเมื่อเธอเห็นเชนเฟงซึ่งกลายเป็นวิญญาณที่เหลืออยู่และถูกเชนหยวนล่ามโซ่ไว้ใบหน้าของเขาไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากซบเซา คุกเข่าลงเฉินหยวนตะโกนอย่างเย็นชาและสะบัดโซ่เขาโยนวิญญาณของเฉินเฟิงลงบนพื้น วิญญาณของเชนเฟงสั่นและตกลงมาตรงหน้าเชนหลูโอลี เฉินหอลูลี่ไม่ได้คาดคิดหรือแทบไม่เชื่อเลยด้วยซ้ำว่าลูกชายผู้สง่างามแห่งความวุ่นวายในตระกูลเฉินจะกวาดล้างดินแดนอีก 3,000 แห่งที่อยู่เบื้องล่างของดินแดนรกร้างอย่างแน่นอนในอนาคตและกลายเป็นลักษณะดังกล่าว ก้มหัวและขอโทษเฉินหยวนกล่าวอย่างเย็นชาอีกครั้งวิญญาณของเชนเฟงกล้าที่จะละเมิดเจตนาที่ไหนและเขาก็ตบหัวของเขาอย่างเมามันที่เชนลูโอลีใบหน้าของเขารกร้างอย่างมาก เฉินหอลูลี่ยังคงเฉื่อยชาจนน้ำตาไหลในดวงตาของเขาและอารมณ์ของเขาก็ผันผวนอย่างไม่รู้จบ ด้วยพลังของตัวเองเขาเผาเมืองเชนแฟมิลี่อิมมอร์ทัลซิตี้ทุกเคออสก็ชายและนำวิญญาณของเขาเข้ามาและก้มหน้าขอโทษนางเชนลูโอลีและฮีเดอร์ปล่อยให้พี่ชายของเชนยูอันทำลายล้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้อย่างไรแล้วอยากให้เขาตายยังไงล่ะเชนยูอันมองไปที่เชนลูโอลีในที่สุดดวงตาของเขาก็สงบลง ฉันเฉินหอลูลี่กัดริมฝีปากล่างของเธอและร่างกายของเธอก็สั่นเล็กน้อยวันนี้ความสิ้นหวังและความอ้างว้างของการถูกดูดเลือดที่วุ่นวายกลับมาปกคลุมหัวใจของเธออีกครั้ง ฉันเข้าใจเฉินหยวนดูสงบและจู่ๆก็เปลี่ยนความวุ่นวายและความสามารถในการกำเนิดของปีศาจหัวโมวิญญาณของเทพเจ้าและปีศาจได้ห่อหุ้มร่างกายของเชนเฟงอีกครั้งและเขาก็พร้อมที่จะหลอมรวมเป็นปีศาจที่ไม่ได้สติปล่อยให้เขาล่องลอยไปในดินแดนรกร้างทุกข์ทรมานจากความเหงาและความเจ็บปวดไม่อย่าได้โปรดฆ่าฉันโดยตรงเฉินเฟิงที่สังเกตเห็นฉากนี้ร้องกรีดอย่างสิ้นหวังในทันที พี่หลัวหลี่ฉันคิดผิดฉันไม่ควรดึงเลือดที่วุ่นวายของคุณออกมาฉันไม่ใช่มนุษย์โปรดฆ่าฉันโดยตรงเฉินเฟิงจ้องไปที่เฉินหอลัวลี่อีกครั้งอย่างไรก็ตามความเฉยเมยไร้ขอบเขตจากเชนยูอันกลับเพิกเฉยต่อสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดและคลื่นก็คำรามและกำลังจะบดขยี้จิตสำนึกของเชนเฟงเสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งแต่จู่ๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นหัวของเชนเฟงแตกเป็นเสี่ยงๆและสัญลักษณ์ขนาดเท่าฝ่ามือก็ถูกเปิดเผยโดยตรงมันลอยขึ้นมาเผยให้เห็นออร่าแปลกๆของนายเนเตอร์และยังมีลูกศิษย์แนวตั้งจ้องมองที่เชนยูอันอย่างไร้ความปราณี นี่คือคำสั่งให้ฆ่าใน100 วันของจิวโยจิ้งจอกขาวที่อยู่ด้านข้างเห็นสัญลักษณ์สีแดงและตกตะลึงในทันที ในเวลาเดียวกันเฉินเฟิงที่กรีดร้องอยู่ตลอดเวลาหยุดกระทันหันและใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมากภายใต้ความบ้าคลั่งและการบิดเบือนความปีติยินดีนั้นไร้ขอบเขตเขาหัวเราะและกรีดร้องฮ่าฮ่าฮ่าท้องฟ้ายังไม่ตายความสับสนวุ่นวายของฉันไอ้ลูกชายมาเลยฆ่าฉันสิเธอจะถูกฆ่าอย่างไม่รู้จบโดยอาณาจักร3,000 แห่งที่อยู่ด้านล่างของดินแดนรกร้างคุณกล้าไหมเจ้ากล้าท้าเฉินหยวนบทที่8ถ้าบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ขัดขวางฉันฉันจะทำลายบรรพบุรุษ คำพูดคำรามต่ำและเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งมาจากปากของวิญญาณของเชนเฟงใบหน้าของเขาน่ากลัวและการปรากฏตัวของคนทั้งหมดด้วยการปรากฏตัวของจิงเวียวฮันเดอร์เดคิลลิ่งออเดอร์ได้ห่อหุ้มศักดิ์ศรีของ อีกครั้งวุ่นวายจิ้งจอกขาวที่อยู่ด้านข้างอดไม่ได้ที่จะกลืนและพูดอย่างยากลำบากว่านี่เป็นคำสั่งให้ฆ่าใน9 คือ 100 วันหากวิญญาณของเฉินเฟิงถูกทำลายมันก็จะตกลงมาบนหัวคุณพี่เฉินหยวนและนี่จะเป็นศูนย์กลางกระจายข่าวไปทั่วโลกตราบใดที่มีคนฆ่าพี่เฉินหยวนเขาก็สามารถสืบทอดพลังทั้งหมดในคำสั่งสังหาร100 วันจิวโยถ้าเสี่ยวไปเดาไม่ผิดนี่ควรเป็นการแสดงของบรรพบุรุษเซียนตระกูลเฉินกล่าวคือพลังที่อยู่ในคำสั่งฆ่าก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้จักรพรรดิเซียนคลั่งจิ้งจอกขาวตัวสั่นและคำพูดก็ลดลงและมองไปที่เฉินหยวนที่มีท่าทางเคร่งขรึมและไม่เปลี่ยนแปลงเลย ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วจิ้งจอกขาวเจ้าช่างรอบรู้ยิ่งนักแม้แต่คำสั่งสังหาร100 วันจิ๋วโหยก็ยังชัดเจนมาเถอะเฉินหยวนให้ลูกชายคนนี้ดูซิว่าเจ้ากล้าพอไหมเชนใบหน้าของเมเปิลโซเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวและบิดเบี้ยว ในขั้นต้นเขาคิดว่าเขาจะต้องตายในวันนี้แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าบรรพชนผู้ศักดิ์สิทธิ์จะลงมาด้วยพลังเวทมนต์เช่นนี้การเพิ่มขึ้นของรังสีแห่งชีวิตทำให้จิตวิญญาณของเขาสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้น อย่างไรก็ตามคำพูดเหล่านี้ลดลงแต่ผิวของเชนยูอันไม่เปลี่ยนแปลงเลยเขายังคงมองเชนเฟงอย่างเฉยเมยและไร้ความปราณีดวงตาของเขาสงบและไม่น่าเชื่อถือราวกับว่าเขายังคงมองคนตาย เห็นได้ชัดว่าเชนลูโอลิไม่ได้คาดหวังว่าจะมีสถานการณ์เช่นนี้ในขณะนี้ถ้าจิตวิญญาณของเชนเฟงมีการลื่นไถลจริงๆเฉินหยวนจะต้องเผชิญกับเจตนาฆ่าอย่างโลภของโรงไฟฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวจำนวนนับไม่ถ้วนในดินแดนที่อยู่ต่ำกว่า 3,000 แห่งของดินแดนรกร้าง ผลลัพธ์นี้ไม่ใช่สิ่งที่เชนลูโอลิต้องการเห็นอย่างแน่นอน พี่เฉินหอยวนพอแล้วเจ้าทำเกินไปเพื่อข้าตอนนี้ตระกูลเชนถูกทำลายลงและไม่มีความเกลียดชังในใจข้าหลังจากพูดเช่นนี้เฉินหอลูลี่ก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเธอมือที่บอบบางกำแน่นสั่นเล็กน้อย หลังจากฟังจิ้งจอกขาวก็เงียบเช่นกันอย่างไรก็ตามเชนยูอันมองไปที่เชนเฟงและพูดคำที่เย็นชาและไร้ความปราณี ถ้าฟ้ามาขวางฉันจะตัดฟ้าถ้าบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ขัดขวางฉันฉันจะทำลายบรรพบุรุษคำสั่งฆ่าเพียง100 วันสามารถดับไฟในใจข้าได้หรือไม่หลังจากพูดจบเฉินเฟิงที่มีใบหน้ายิ้มแย้มก็ตกใจไม่ได้กลายเป็นความไม่เชื่อและประหลาดใจ บูมจิตสังหารอันรุนแรงได้เข้ามาสู่จิตวิญญาณของเฉินเฟิงทำให้มันกรีดร้องอีกครั้งอะไรเฉินหยวนเจ้าคนบ้าเจ้าคิดว่าจะต้านทานเจตจำนงสังหารของ3,000อาณาจักรล่างได้หรือไม่ฉันกำลังรอคุณอยู่ภายใต้จีเวียวกรีดร้องอย่างรุนแรงแต่ใบหน้าของเชนยูอันก็โหดร้ายในทันใด เฮ้ฉันปล่อยให้นายตายเหรอคำพูดที่เย็นชาลดลงและเฉินเฟิงซึ่งวิญญาณทั้งหมดถูกโจมตีโดยกองกำลังก่อการร้ายทันใดนั้นก็ลืมตาขึ้นและลูกศิษย์ของเขาก็เผยให้เห็นถึงความหวาดกลัวอย่างไม่รู้จบไม่ต้องการคลื่นของปีศาจถูกปกคลุมอย่างสมบูรณ์ลบทะเลแห่งจิตสำนึกของเชนเฟงออกจนหมดจากนั้นจึงรวมหัวใจของปีศาจโดยตรงและรวมตัวกันในจิตวิญญาณที่เหลืออยู่ทำให้เชนเฟงตัวจริงตายแต่วิญญาณที่เหลืออยู่ของเขายังคงอยู่ลงมารับการขัดเกลาและกลายเป็นปีศาจบูมคำสั่งฆ่า9เนเตอร์100 วันที่อยู่เหนือหัวของเขาสิวรานสั่นอย่างรุนแรงและตกลงบนหัวของเชนยูอันและจากนั้นก็กลายเป็นความบ้าคลั่งที่บ้าคลั่งไปทุกมุมของท้องฟ้าทุกแสงโลหิตที่นี่เป็นคำสั่งให้ฆ่าพวกเขากระจายข่าวอย่างบ้าคลั่งไปยังดินแดนปลายน้ำ3,000 แห่งของดินแดนรกร้างและในช่วงเวลาสั้นๆพวกเขาก็กลิ้งไปทั่วดินแดนปลายน้ำส่วนใหญ่ของที่รกร้างว่างเปล่านิกายโบราณนิกายและผู้มีอำนาจของตระกูลเซนฟิสิกนับไม่ถ้วนเงยหน้าขึ้นมองดูเลือดและเส้นแสงบนท้องฟ้าทุกคนตกตะลึงและดวงตาของพวกเขาแสดงให้เห็นวิญญาณที่ชั่วร้ายอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนมันเป็นคำสั่งของตระกูลเคออสเชนให้ฆ่าจริงๆหรือบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ทำใครบ้างที่ได้รับความเกลียดชังเช่นนี้9 Nether 100 Day Killing Order หลังจากหลายพันปีเทคนิคต้องห้ามอันน่าสยดสยองนี้ในที่สุดก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเจ้าชายน้อยทุกคนของตระกูลคุกพร้อมกับลูกชายคนนี้เพื่อฆ่าบุคคลนี้และรับโอกาสของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์555ผู้เฒ่าลี่หยางปีศาจเพิ่งจะออกจากด่านศุลกากรมันเป็นสวรรค์รีบไปแจ้งพระราชาชิงหยุนเช้านี้เป็นความโชคดีที่หายากในพันปีแต่ในชั่วพริบตาออร่าอันทรงพลังและไร้ขอบเขตก็เคลื่อนตัวขึ้นและพุ่งตรงไปในทิศทางของคำสั่งฆ่านับร้อยวันทำให้ท้องฟ้าม้วนตัวและพายุเฮอริเคนคำรามในขณะนี้บนยอดเขาเชนยูอันมองอย่างสงบที่เชนเฟงซึ่งกลายเป็นวิญญาณปีศาจพเนจรและขับไล่เขาออกจากสถานที่โดยตรงด้วยคลื่นของแขนเสื้อขนาดใหญ่ของเขา เมื่อเห็นภาพท้องฟ้าและผืนดินที่สีซีดจางจิ้งจอกขาวและเฉินหอลูลี่ก็หน้าซีด และหลังจากนั้นเพียงช่วงเวลาสั้นๆทั้งสองก็รู้สึกถึงความแปรปรวนในท้องฟ้าไกลโพ้นทำให้ท้องฟ้าตกตะลึงและหอนพลังก็เหมือนทะเลมรณะที่กลิ้งเข้ามาพี่เฉินหอยวนฉันขอโทษฉันลากคุณลงไปอีกแล้วเฉินหอลูลี่กัดริมฝีปากล่างของเธอหัวใจของเธอเต็มไปด้วยการล่มสลายและการตำหนิตัวเอง ฉันบอกว่ามันก็แค่คำสั่งฆ่า100 วันทำไมคุณไม่กัดฟันละในที่สุดปากของเชนยูอันก็ยิ้มออกมาหลังจากที่ยูยูอ่าน www.uukanshu.com ตบหน้าผากเธอเบาๆใต้แขนเสื้อเคออสบีด300 เมตรแตกในทันทีกลายเป็นพลังงานและเลือดจำนวนนับไม่ถ้วนผสานเข้ากับแขนขาของเชนลูโอลีอย่างบ้าคลั่ง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น มีมหาอำนาจมากมายที่บรรพบุรุษของนักบุญให้เกียรติไปยังต้นน้ำของดินแดนรกร้าง ไม่ต้องกังวลฉันจะพาคุณกลับทีละคน เฉินหยวนยิ้มเบาๆและจิ้งจอกขาวก็หยุดลังเลทันที ทันใดนั้นคำรามและคำรามร่างกายของเขาก็ใหญ่ขึ้นทันที คนกลุ่มหนึ่งเหยียบหลังจิ้งจอกขาวและเดินจากไปในทิศทางที่กำหนดไว้ ทันทีที่เขาจากไปมีเจตนาฆ่าอย่างดุเดือดทั้งเจ็ดพลิกผันเซนคิงผันผวนและสังหารพวกเขาจากเจ็ดทิศทาง ทั้งเจ็ดจ้องมองไปที่สัญลักษณ์สีแดงที่อยู่เหนือศีรษะของเฉินหยวนและดวงตาของพวกเขาแสดงความโลภอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จูซี่ตายซะ ความผันผวนคำรามแต่เชนยูอันไม่ได้มองดูมันความโกลาหลและองครักษ์ปีศาจที่อยู่ข้างๆพ่นลมหายใจออกมาและจิตสังหารทั้งเจ็ดที่สั่นไหวในพริบตาก็ทรุดลงคนทั้งเจ็ดกระอักเลือดและเมื่อใบหน้าของพวกเขาตกใจพวกเขาพบเจ็ดหัวมังกรดำกลืนน้ำลายกระทันหัน ในชั่วพริบตาทั้งเจ็ดก็ล้มลงที่จุดนั้นวิญญาณของพวกเขาถูกขังอยู่ในหัวมังกรดำและใบหน้าของพวกเขาเจ็บปวดและน่ากลัว ด้วยการควบม้าของจิ้งจอกขาวนิ้วชี้ของ Chaos God Demon กัดกูอยู่บิดตัวเบาๆดึงมังกรดำทั้งเจ็ดตัวที่ลอยอยู่ด้านหลังจิ้งจอกขาวทำให้ฉากนี้ดูเหมือนจิ้งจอกขาวได้เติบโตขึ้นเจ็ดหางหัวมังกรดำเป็นง่อยอย่างยิ่งและแย่มาก หลังจากทูบสั้นๆมีโอกาสสังหารมากขึ้นเรื่อยๆบนขอบฟ้าแต่พวกเขาก็ล้มลงโดยไม่มีข้อยกเว้นในไม่ช้าข้างหลังจิ้งจอกขาวมีหัวมังกรดำหลายร้อยตัวลอยอยู่ข้างหลัง ความกระตือรือร้นบวมยังคงกลิ้งย้อมครึ่งหนึ่งของท้องฟ้าให้กลายเป็นขุมนรกสีดำระหว่างทางมหาอำนาจนิกายจำนวนมากตกตะลึงใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก นี่คือบุคคลจากคำสั่งฆ่าจิ๋วโยโอ้ยอะไรอยู่ข้างหลังเขา บทที่ 9 เทพคุกซิจุน WUN เลือดพร่างพรายแสงสีดำปกคลุมท้องฟ้า เชนยูอันไม่เหมือนคนที่ถูกฆ่าตายในอดีต เขาไม่มีความตั้งใจที่จะซ่อนเลยหรือคิดที่จะหลบหนีไปยังจุดสิ้นสุดของโลก เขาถูกเปิดเผยโดยตรงต่อสายตาของทุกคนและก้าวไปสู่ใจกลางของพื้นที่รกร้างไปเปล่า พฤติกรรมที่บ้าคลั่งดังกล่าวหมายความว่าเชนยูอันไม่สนใจคำสั่งสังหาร100 วันเลย และเช่นเดียวกันก็หมายความว่าเชนยูอันไม่สนใจผู้มีอำนาจนับไม่ถ้วนในดินแดน3,000แห่งที่อยู่ท้ายน้ำของดินแดนรกร้าง ในขณะนี้ด้านหลังจิ้งจอกขาวมีหัวมังกรดำนับร้อยลอยอยู่รอบๆภายในหัวมังกรดำแต่ละหัวมีผู้คนที่แตกสลายและติดอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเขา ใบหน้าของพวกเขาบิดเบี้ยวและคร่ำครวญปรากฏอยู่นอกหัวมังกรดำเมื่อเห็นผู้คนต่างพากันตะลึงตะลึง ด้วยวิธีนี้แม้ว่าจะมีคนที่แข็งแกร่งจำนวนมากที่มาหาเฉินหยวนหลังจากที่ได้เห็นฉากดังกล่าวม่านตาทั้งหมดหดเกร็งและหัวใจก็พลิกคว่ำมองดูเฉินหยวนจากไปจริงๆไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย คุณเห็นมันไหมนั่นคือพลังของวิญญาณของปีศาจหลายอย่างและมันถูกขังอยู่ในหัวมังกรดำจริงๆ ปีศาจหลายยังปีศาจตัวนี้เพิ่งออกจากประเพณีและมีรายงานว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ที่ 8 ของเซนคิงแต่เขาก็พ่ายแพ้ด้วยเหรอ ตามท้องถนนคนเข้มแข็งจำนวนมากตกอยู่ในความโกลาหลอย่างรุนแรงและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเดาได้ว่าเฉินหยวนศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนแม้แต่ปีศาจหลายยังก็ถูกทำลายอย่างไร้ความปราณี ฟังนะเขาเป็นของครอบครัวในเรือนจำทันใดนั้นท้องฟ้าก็ผันผวนและคำรามในระยะไกลและเมฆสีดำก็ผ่าออกทำให้เกิดเงาของออร่าที่น่าตกใจมากมายและชายที่แข็งแกร่งจำนวนมากที่ไม่กล้าเข้าใกล้เชนยูอันต่างก็พูดด้วยความหวาดกลัว เจ้าชายเซนซิจุน W เฮนเทพธิดาแห่งคุกก้าวเข้าสู่อาณาจักรของราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์เมื่ออายุเพียง 20 ปีและแม้แต่ขั้นตอนที่ 4 ของการฝึกฝนร่างกายดอกจัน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 ของคุกก็มาถึงเวทีกลางและเคยแซงหน้าเทียนยิโนจำนวนมากในวัยเดียวกันในมรดกของผู้ทิ้งร้าง คราวนี้เขานำฝูงชนและคนที่ฆ่าคำสั่งน่าจะตกอยู่ข้างหน้าความโชคดีใครก็ตามที่เร็วจะได้มันจุนหอวูเฮนอช่างกล้าหาญจริงๆคำพูดมากมายตกหล่นทีละคนจุน W เฮนและเทียนยิโนไหลชั่วอายุคนได้มาหาเชนยูอันแล้วเขามองดูคำสั่งสังหาร100 วันจิ๋วโยบนหัวของเฉินยวนอย่างตะกละตะกลามและทันใดนั้นก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเป็นเช่นนั้นจริงๆคำสั่งสังหารจิ๋วโยให้ตายเถอะลูกชายคนนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่อาณาจักรจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องดินแดนรกร้าง หลังจากนั้นเขาก็รีบไปฆ่าเขาโดยตรงรายล้อมไปด้วยความผันผวนสูงสุดของสวรรค์ชั้นเจ็ดของราชาศักดิ์สิทธิ์และแม้แต่เสียงรุนแรงในอวกาศที่เกิดจากร่างกายของเรือนจำเขย่าโลก เทพแห่งเรือนจำคืออะไร ตามชื่อที่บอกหน้าเรือนจำพลังเวทมนต์มากมายในโลกจะแตกสลายภายใต้หมัดเดียวซึ่งเทียบเท่ากับการทำลายล้าง ทำลายล้างพลังเหนือธรรมชาติทำลายพลังทำให้มันพังทลาย เฉินหยวนไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆเมื่อเขาเห็นฉากนี้และหยกโบราณที่อยู่ข้างหลังเขาได้จี้ดวงตาของเขาด้วยแสงอันเยือกเย็น เมื่อร่างของเขาหายไปครู่หนึ่งเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าจุน W เฮนและแบ็คแฮนด์ของเขาก็กลายเป็นคลื่นแห่งความหวาดกลัวที่ระเบิดออกไป ราชาศักดิ์สิทธิ์เก้าสวรรค์การแสดงออกของจุน W เฮนเปลี่ยนไปด้วยความประหลาดใจกับการแสดงพลังนี้ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าผู้หญิงในชุดเกราะสีดำคนนี้จะไปถึงระดับที่น่ากลัวได้ หมัดพิฆาตมีเสียงตะโกนอย่างแหลมคมแม้ว่าจอวินหอวูฮินอจะสั่นไหวในใจแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เขายืนหยัดได้ท้ายที่สุดเขาคือของครอบครัวในเรือนจำบูมตกใจและเปิดออกด้วยระเบิดรุนแรงพื้นที่สลายตัวไปอย่างมองไม่เห็นและคลื่นของหมัดจากหยกโบราณบรรจุพลังอันน่าสะพรึงกลัวของเซนคิงในเหตุเวนแต่หน้าเรือนจำซิจุน WU เฮนก็เช่นกันสลายและพังทลายขั้นที่4ของลูกคนนี้คือการปราบปรามเทพแห่งเรือนจำคุณสามารถฆ่าจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ได้ในขั้นแรกและระดับต่อไปคืออยู่ยงคงกระพันคุณใช้อะไรเล่นกับเด็กจุน WU เฮนเยาะเย้ยแล้วต่อยอีกครั้งและคลื่นความหวาดกลัวก็ระเบิดกูอยู่ขมวดคิ้วและก้าวถอยหลังเล็กน้อย ผู้คนที่มีอำนาจจำนวนมากมองเห็นฉากดังกล่าวและพวกเขาก็เริ่มถอนหายใจ คุณสมควรที่จะเป็นผู้พิทักษ์เรือนจำแม้ว่าผู้พิทักษ์คนนี้จะเป็นเซียนสวรรค์ชั้น9ก็ยังยากที่จะปกป้องตัวเองเป็นความจริงจอวินหอวูฮินอเป็นผู้พิทักษ์ท้องฟ้าของรุ่นเยาว์แล้วและโชคของเขาค่อนข้างแย่คราวนี้เขาเป็นคนแรกที่มายึดโชคและได้อธิบายทุกอย่างแล้วหลังจากวันนี้ฉันเกรงว่าอีกไม่นานจอวินหอวูเฮนอจะทะเยอทะยานที่จะกลายเป็นผู้เย่อหยิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนเบื้องล่างที่รกร้างว่างเปล่าหลังจากพูดไปหลายคำกูอยู่ก็สูดอากาศเข้าไปโดยตรงในฐานะที่เป็นคนโกลาหลและผู้พิทักษ์ปีศาจเธอมีพลังที่แข็งแกร่งกว่าโดยธรรมชาติอาจเป็นเรื่องยากสักหน่อยที่จะต่อสู้กับคุกซิจุน WU เฮนแต่ตราบใดที่รัศมีความโกลาหลเปิดเต็มที่ร้อยกระบวนท่ามันจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสภายใน อย่างไรก็ตามก่อนที่เธอจะมีการกระทำใดๆจู่ๆก็มีคำพูดหนึ่งดังมาจากข้างหลังว่าออกไปซะฉันไม่มีเวลามากพอที่จะเสียต่อหน้าต่อตาแล้วหลังจากคำพูดหายไปกูอยู่ก็ตกใจและกลับมาที่เชนยูอันทันที ด้วยฉากดังกล่าวจอวินหอวูฮิงอรีตาลงเล็กน้อยและมุมปากของเขายิ้มอย่างเย็นชาน่าสนใจไม่มีเวลาให้เสียเวลาต่อหน้าคุณแล้วหรือเด็กน้อยคุณรู้หรือไม่ว่าคุณกำลังยืนอยู่ตรงหน้าคุณในตอนนี้แต่ลูกชาย จุนหอวูฮิงอคุณเคยได้ยินชื่อลูกชายดอกจัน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 หรือไม่เทียนเจียวที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลสินมหาสนิททายาทของเสื้อคลุมของบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์คุณกล้าพูดว่าไม่มีเวลาให้เสียเปล่าเหรอหลังจากเสร็จสิ้นผู้มีอำนาจจำนวนมากที่มองดูต่างก็หัวเราะและส่ายหัว แล้วยังไงฉันถูกทุบตีด้วยความวุ่นวายของครอบครัวเฉินลูกชาย ถูกทุบตีอีกครั้งและจากนั้นก็ทุบตีคุณด้วยอึของคุณคุณลืมไปแล้วหรือเปล่าเฉินหยวนออกมาอย่างสงบคำพูดเหมือนเล่าอดีต จอวินหอวูฮินอตกตะลึงเมื่อได้ยินจากนั้นลูกศิษย์ของเขาก็หดตัวลงอย่างรวดเร็วบางคนแทบไม่เชื่อความลับแห่งปีถึงหูอีกต่อไปในทำนองเดียวกันผู้แข็งแกร่งจำนวนมากที่อยู่รอบๆต่างก็ตกตะลึงชั่วขณะหนึ่งมองดูกันและกันแล้วรู้สึกแปลกๆเล็กน้อย พวกที่เหยียบหลังมาเรื่องเมื่อ10 ปีที่แล้วจุน WU เฮนกำหมัดแน่นทันทีและเมื่อใดก็ตามที่เขานึกถึงอดีตที่น่าอับอายนี้ หัวใจของเขาก็สั่นเล็กน้อยเพราะเฉินเฟิงลูกชายที่โกลาหลของตระกูลเฉินช่างน่ากลัวจริงๆด้วยความโกลาหลของรูม่านตาคู่ร่างขององครักษ์ในเรือนจำของเขากลับเป็นน้องชายโดยสิ้นเชิงไม่เลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามเมื่อประโยคนี้จบลงมันทำให้ผู้ชมเงียบลงและทุกคนก็มองที่จุน WU เฮนอย่างว่างเปล่า เขายอมรับมันจริงๆก่อนหน้านี้เขาเลวจริงๆยิ่งไปกว่านั้นความสัมพันธ์ระหว่างลูกชายที่วุ่นวายของตระกูลเชนคืออะไรคุณเป็นที่ต้องการของบรรพบุรุษนักบุญของตระกูลเชนคุณยังคงวางใจให้ตระกูลเชนปราบปรามลูกชายจุน WU เฮนกล่าวอีกครั้งในลักษณะที่เป็นศัตรู แล้วคุณไม่อยากรู้ว่าผมต้องการตัวไปทำไมเฉินหยวนยังคงตอบอย่างใจเย็นจากนั้นหมัดขวาของเขาก็ล้อมรอบความผันผวนของความโกลาหลและปีศาจ เมื่อเห็นการกำเนิดของคลื่นนี้จุน WU เฮนสิวรันก็อยู่ในความงุนงง คุณเป็นใครจวนหอวูฮินอถามประโยคนี้ในที่สุดฉันเฉินหยวนพี่ชายคนที่9ของตระกูลเฉินให้ฉันบอกคุณอีกเรื่องหนึ่งฉันฆ่าลูกชาย ที่วุ่นวายของตระกูลเชนและตระกูลเชนวันลายเสียนเชงถูกสังหารโดยฉันคนของนายถูกใช้โดยบรรพบุรุษของตระกูลเชนเท่านั้นมาชะลอเครื่องมือของฉันกันเถอะคำพูดที่สงบเงียบลงและผู้ชมก็ตกอยู่ในความเงียบงัน